ฮะ นี่มีอะไร
ไม่ทราบ
อันนี้คืออะไร
ยาเบียน
ฮะ
ยาเบียน
ยาของใครอ่ะ ของใคร
ฮัลโหล
ฮะ
ตึงโดดได้ไหม
ของใคร
ก็ผมก็ได้พี่
ของใครอ๋อเนี่ยดีเรื่องนี้ของใคร
ของผมไม่ได้เหรอ
ผีไม่ได้บังคับน้องนะนี่นะถูกไหม ของน้องนะ ถึงเดี๋ยวพี่พาน้องรถเดียวนะ
ครับ อย่ามงเลยพี่
อ๋อนั่นแหละพี่ตัวเดี๋ยวนี้นี่อยู่กับน้องนะของน้องนะ
นี่อะไรนี่ไอ้
ผมมึนมาเลยพี่
เออตรงนี้อะไร
ผมก็หนังยึดพี่
เออนั่ง
เอาหนังนี่อันนี้ของน้องตรงคนนี้อันนี้ของน้องนะยอมรับนะ พี่เก็บนะพี่หลักฐานนะ
เดี๋ยวใต้โดดพี่เปิดตุ้งให้ผมใต้
เอาจีหยิบออกมา หยิบมาเองหยิบในมือน้องพี่ไม่หยิบเลย
เราหยิบออกมา
หยิบออกมาหยิบมา
หยิบออกมา
หยิบออกมา
โล
หยิบมา ตั้งพี่หยิบมาไหม
โลพี่
ไม่รอไม่ทำผิดน้อง หยิบมา ไม่มีใครรับน้องเนี่ยของน้องพี่เบอร์
โอ้พี่
ของน้องไหม
อันนี้อะไรไอ้อะ
ไอ้ไหมไม่หลับไม่รู้ผิดบาทรวดเดียวของใคร ของใคร
ผมก็ได้พี่
ไม่จะพูดอะไรของน้องไหม
ผมพี่
อย่าก็ได้
อยู่ตรงน้องไหม
อย่าก็ได้
ไม่ต้องไหวไม่ต้องไหวไม่ต้องไหว อันนี้ของน้องไหม ของน้องนะได้หนัง
เอามาจากใครเอามาจากใคร
ผมมาจากใคร ฮะ
เอามาจากคนที่ให้มาตรงประมาณนี้เหรอ ใช่ไหมเสียอะไร
จีเบาจีเบา
เบา
เบาใช่ไหม
เบาอยู่ในบ้าน
อยู่ประดัง
ปะดัง
ตึงเรารับบนนี้มาจากไหนเกี่ยว
รับที่สะเดานี่
รับตีระเดาตึงไหน
มากินข้าวอ่ะลูกน้อง
ไม่ใช่ฟังก่อนรับตึงไหนตีระเดา
ฮะ
รับตึงไหนของตะเดา
นี่เดียวบ่อนไฟแดงมานี่
คนไฟแดงไฟแดงลุยเม็ดตะเดา
นี่ไฟแดงตะเดาเลยทำแยกกัน
ตามแยกก่อนเตะก็ตามก่อนตีพวกนั้น ตึงไหน
อย่างแนวรูปผักไหม
คนเลย
ผักเอาพระยไอ้นักเอลเนี่ยใช่ไหม
สรุปนี่คือของน้องนะ
ตึงเราได้เบี้ยกี่บาท
น้องม่วงไหมนี่ ซึ่งนี่กลับมาได้กี่บาท ฮะ
ไม่ทราบกัน
ไม่ทราบปืนแล้วกลับมาไม่ได้ไม่กี่บาท
หลับวงหลับว่า